อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ ปล่อยแพะไล่ทุ่งค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มีข่าวจะแจ้งค่ะ เรื่องแพะเนาะค่ะพี่น้อง มีข่าวเรื่องแพะจะแจ้งให้ทราบนะคะ มีข่าวเรื่องแพะจะแจ้งให้ทราบค่ะ เป็นข่าวจากเครือข่ายแพะแกะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แจ้งกำหนดการขายแพะรอบที่ 4 ประจำปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กำหนดเป็นวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม 2566 ราคาที่รับซื้อณขณะนี้นะคะ ราคาที่รับซื้อณขณะนี้ อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อยนะคะพี่น้อง แพะขุนเล็ก 12 ถึง 19 โล 95 บาทนะคะ 95 บาท แพะขุนใหญ่ 20 กิโลกรัมขึ้นไปถึงไม่ผลัดฟัน 90 บาท นี่ค่ะ <laughs> ไล่นำบ่ทันถ่ายไกลๆบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องแจ้งข่าวซื่อๆค่ะ แพะขุนอ้วนหลังเต็ม 20 โลขึ้นไปถึงไม่ผลัดฟัน 105 บาท แพะตัวเมียสาว 60 บาท แม่ปลดอ้วน 45 บาท พ่อปลด 65 บาท แกะขุน 105 บาท หมายเหตุราคาอาจมีเปลี่ยนแปลงได้บ้างตามสภาวะการตลาดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ แจ้งข่าวเรื่องแพะนะคะ ซึ่งของอดัมฟาร์มกะอยู่ในเครือข่ายแพะแกะร้อยเอ็ดนะคะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ขายดอกค่ะเฮาเลี้ยงหน่อยๆนึงเลี้ยงไว้เบิ่งไว้เป็นหมู่เป็นซี้แล้วค่ะเนาะ มื้อใดอยากดื้อก็อยากมื้อใดเขาดื้อก็อยากขายอยู่ค่ะมื้อใดบ่ดื้อก็เบิ่งแยงกันไป <laughs> ตามปกติ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากช่องด้วยจ้า ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้มาแจ้งข่าวเรื่องราคาแพะซึ่งจะประกาศซึ่งจะขายกันมีกำหนดขายวันที่ 17 ธันวานะคะ วันที่ 17 ธันวา 66 ค่ะ รอบที่ 4 ของปี 66 โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ